แม่จื้อผ่องศรี ปิ่นแก้วเจ้า เป็นข้าราชการ บำนาญครูค่ะ ก่อนที่จะมารับเชื่อพระเจ้าเนี่ยนะเจ้า มีอารมณ์ฮ้อนแบบนี้ฮะ ในตังครอบครัวก็ อยากมีความเป็นใหญ่แต่ว่าซื่อๆเนี่ยเนาะมีความเป็นใหญ่เพราะว่าสามีนี่เปิ้นมาจะบ่ปาก อันนี้นี่จะมีอารมณ์ฮ้อนทำอะไรอย่างก็ให้ได้ดังใจ ถ้าเวลาเราขอเปิ้นอะไรอย่างจ้าหน่อยก็ไม่ได้นะฮะ หลังจากที่เกษียณนะคะ เกษียณออกมาแล้วเนาะ ก็หาช่องทาง ที่จะปลดเปลื้องหนี้สินที่มีหนี้สินมามากมายก่ายกองเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยมาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ นะจะพึ่งพาตัวเองบ่ได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยใจบ่ได้แล้วนะ ก็เลยมาพึ่งพาพระเจ้านะมารับเชื่อพระเจ้า ศึกษาพระวจนะของพระเจ้า
เมื่อเขามีปัญหาเขาก็ไปหา ป้าป้าก็แนะนำว่ามาที่ผมผมก็เป็นพยานถึง เรื่องชีวิตที่พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผม ในที่สุดเขาก็สนใจนะ จะเป็นอาทิตย์ที่2ผมจำได้นะเข้ามาโบสถ์แล้วก็หลังจากนั้นก็มาศึกษาพระคำของพระเจ้าประมาณ3 เดือนนะเขาก็พร้อมก็ถามว่ายินดีต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดไหมเขาก็ยินดีนะเรามันนับวันนับหมายในการทำพิธี บัพติศมานะครับก็อาทิตย์ถัดไปเขาก็ยินดีรับบัพติศมา
หลังจากนั้นก็ได้ศึกษาพระวจนะของพระองค์และทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นนะไปศึกษาจากอาจารย์พ่องนะได้รับความ คำตอบ ที่อาจารย์เราสงสัยอย่างเราก็ถามอาจารย์อาจารย์ก็ เอ็นดูอะคล้ายว่าเรามีปัญหาเพื่อก็เอ็นดูเพื่อก็สอนเนี่ย นะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ใช้เวลาแล้วก็ทุ่มเทเมีความเชื่อมั่นและวางใจ พยายามแก้ไขเช็คตัวเก่าอยู่ตลอดเวลา เวลาจะว่าอย่างไปก็ต้องกึ๊ดเถียก่อน มา คิดพิจารณาดูเนาะ ว่าเฮาเนี่ยเฮาต้องการให้คนอื่นเป็นอย่างใจเฮาเนี่ยมันมาได้ เพราะว่าเรา ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ต้อง ปรับเปลี่ยนตัวเอง ให้ดีขึ้นนะแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเก่า จากที่ว่าอารมณ์ฮ้อนอารมณ์ ต่างๆเนี่ย อารมณ์ความอิจฉา ความอยากได้อยากมีอย่างต่างๆเนี่ยนะคะ หลังจากมารับเชื่อแล้ว มันลดลงไปนักเลยเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเบาบางลง จากหนักจะเป็นเบา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นพระคุณของพระเจ้าทั้งนั้น มีความเชื่อมั่นและมั่นใจ ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าเปลี่ยนแปลงได้ การปลดหนี้ปลดสินต่างๆเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าวันหนึ่งพระเจ้าเนี่ยจะปลดปล่อยเราได้หนี้สินของเราเนี่ยหมดไปได้ในวันหนึ่ง ทุกครั้งจะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลา นะให้ความช่วยเหลือนะคะในบางครั้งสัมผัสถึงพระองค์ พระองค์จะบอกว่าให้อดทน นะให้อดทน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนพระเจ้าจะดูแลตลอด พระเจ้าจะอยู่เคียงข้างลูกขอให้ลูกอดทน อดทนอีกนิดแบบเนี้ย สัมผัสถึงทุกครั้ง เวลาจะไปที่ไหนที่ไหนก็ อ้อนวอนขอพระเจ้าเมตตา วันนี้ก็ขอขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่เปิดใจ นะรับ ไว้เป็นลูกของพระเจ้า
ตั้งแต่วันนั้นเขาสัตย์ซื่อและเขาอธิษฐานทุกอย่างพระเจ้าตอบเขา ทุกครั้งที่พระเจ้าตอบเขาเขาก็จะบอกผมว่าพระเจ้าอัศจรรย์ผมบอกว่านั่นแหละคือความเชื่อที่เรามีให้กับพระเยซูคริสต์
เพราะว่าเรามีความเชื่อและวางใจในพระเจ้า พระเจ้าเนี่ยจะช่วยเราได้ปลดเปลื้องหนี้สินของเราได้หนี้สินของเรามีมากมายก่ายกองก็จะสามารถ ปลดเปลื้องได้ มีความมั่นใจแบบนั้นขอบคุณพระเจ้า ที่ให้ กำลังใจ นะให้แรง ใจให้ ความรักความเอ็นดูขอบคุณพระเจ้าที่เติมสติปัญญา เสริมแรงเสริมกำลังใจให้ขอบคุณพระองค์ที่เมตตา ให้ลูกได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์นะคะ